สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเค้กข้าวโพด เนื้อนุ่มๆ หวานหอมอร่อยนะคะทำง่ายมากๆ ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้ใช้วิธีการนึ่ง เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยวิจะปั่นข้าวโพดก่อน ใช้เมล็ดข้าวโพดหวานดิบนะคะ 130 กรัม หัวกะทิ 100 กรัม น้ำมันรำข้าว 40 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชาหรือ 2 กรัม ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดแล้วนำไปเทใส่อ่างผสม ใส่แป้งเค้กตามลงไป 150 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 7 กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีคนทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วให้เรานำหยอดใส่พิมพ์ พิมพ์ที่ใช้วันนี้เป็นถ้วยจีบกระดาษนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซนติเมตร เอาวางไว้ในพิมพ์อลูมิเนียมค่ะ เวลานึ่งเนี่ยกระดาษจะได้ไม่บานออก ระหว่างนี้ก็ให้ต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ เราจะหยอดใส่ลงไปเกือบๆจะเต็มถ้วยค่ะ แป้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ 6 ถ้วย ทีนี้เราจะมาแต่งหน้าด้วยข้าวโพดหวานใช้ดิบๆเลยนะคะ เป็นข้าวโพดตัวเดียวกับที่ใช้ปั่นทำแป้งนี่แหละค่ะ เตรียมไว้ 30 กรัม เรียบร้อยละนำขึ้นนึ่ง เราจะต้องรอให้น้ำเดือดจัดพล่านๆแบบนี้เลยนะคะ จึงจะเอาขึ้นนึ่งได้ ปิดฝาใช้ไฟแรงในการนึ่งเป็นเวลา 14 นาที ครบเวลาแล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ มาดูขนมของเรากันค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ยกออกจากเตาได้เลย เอาลงมาพักไว้ค่ะ รอให้เย็นตัวลงก่อน แล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์อลูมิเนียม ตอนนี้ก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ เอาออกจากถ้วยจีบอลูมิเนียมได้เลย น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เนื้อนุ่มๆเลย เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะคะ น่าทานมากๆ นี่ค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ หวานพอดีแล้วก็ไม่ฝืดคอด้วย ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ